มาจากการตัดสินใจที่ฉันจะดี แต่มันเกิดจากการยอมรับก่อนว่าเฮ้ยฉันมีข้อจำกัดว่ะ สองคือตระหนักถึงความจริงว่าเรานั้นละเมิดต่อความรักและความดีต่อพระเจ้า ทุกครั้งที่เราทำบาป เราไม่ได้ทำบาปเพียงแต่กับเราไม่ได้ทำผิดเพียงแต่กับคู่กรณีของเรา แต่เราละเมิดต่อพระเจ้า และสุดท้ายคือขอให้พระเจ้าทรงสร้างใจใหม่ ให้กับเรานะครับ โอเคนะครับ สไลด์ถัดไปได้เลยครับ โอเคนะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเราทำบาปเนาะเมื่อเราเขาเรียกว่ายังไม่ได้กลับใจนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ มันส่งผลกับชีวิตของเราเหมือนกันนะ ทุกๆการกระทำของเราก็มีผลนะครับ ผลของความบาปเนี่ยนะครับ มีอยู่ห้าด้านด้วยกันนะครับ ผมจะขออนุญาตไปอย่างเร็วๆเนาะเพราะเดี๋ยวพี่นุ่มจะใช้เวลากับพี่น้องเยอะให้เอ่อให้เราเห็นถึงภาพนี้ชัดขึ้น อันแรกนะครับคือผลกระทบต่อด้านการเงินนะครับ อันที่สองคือเอ่อขอเขาหัวข้อกลับมาก่อนนะผมจำไม่ได้ เนื้อหาหมดหมดหมดคอมแล้ว อันนี้ต้องต้องด้นจากสไลด์แล้วนะ พูดเล่นนะครับ อันที่สองคือเปิดประตูให้กับวิญญาณแห่งความรุนแรงนะครับ อันที่สามคือนำไปสู่ความอับอายแบบสาธารณะนะฮะ อันที่สี่คือเปิดประตูให้กับคำแช่งสาปที่ห้าคือวิญญาณแห่งความตายเข้ามาในครอบครัวนะครับ การทำบาปอย่างของดาวิดเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับว่าท้ายที่สุดนาธานบอกว่าอะไร พระโอรสของพระองค์ที่เกิดจากบัตเชบาเนี่ยจะตาย ผลของความบาปมีเสมอนะครับ เรามาดูในเรื่องแรกก่อนอย่างรวดเร็วผลกระทบทางด้านการเงินนะครับ ไปที่ข้อพระคัมภีร์เลยครับ ความบาปเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ พี่น้องพี่น้องเคยเคยอาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องบางท่านหรืออาจจะไม่เคยเกิดพี่น้องบางท่าน คือ บ่อยครั้งอะความบาปทำกั้นเราจากจากพระพรทางด้านทางด้านการเงินนะครับ ผมไม่ได้กำลังบอกว่าเรากำลังส่งเสริมเรื่องความมั่งคั่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ บ่อยครั้ง ความบาปมันก็ทำให้เรา ขาดจากพระพรทางด้านของของการเงินเหมือนกันนะครับ สไลด์ถัดไปได้เลยนะครับ อันที่สองนะฮะคือเป็นการเปิดประตูให้กับวิญญาณแห่งความรุนแรงนะครับ อันนี้จะ มักจะเห็นในลักษณะของของครอบครัวนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเราพอเราทำบาปเลยก็แล้วแต่มันก็มักจะนำไปสู่การความรุนแรงในบางเรื่องนะครับ เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวจะมีเรื่องสุดท้ายที่ wrap up ให้พี่น้องเห็นว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของกษัตริย์ดาวิดเนาะสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อสิบนาธานบอกว่าอะไร เพราะฉะนั้นดาบจะไม่ข้ามจากราชวงศ์ของเจ้า เพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเรา เอาภรรยาอุริยาคนฮิตไทต์มาเป็นภรรยาของเจ้านะ นำมาสู่ความรุนแรงท้ายสุดเป็นตระกูลเลือดเลยนะครับ สิ่งที่ไม่ได้อยู่ในบทเรียนนี้แต่เล่าให้ฟังก็คือว่าท้ายที่สุดเนี่ยดาวิดก็ต้องหนีลุกลี้ลุกลนเอง เพราะว่าลูกชายของเขาเองไม่ใช่คนที่เกิดกับบัตเชบานะ มีลูกชายเขาอีกคนหนึ่งไล่ฆ่าเขาเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็อย่างรวดเร็วนะลูกชายที่เกิดขึ้นจาก บัตเชบาก็เสียชีวิตเนาะต่อมามีลูกชายกบฏนะครับแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็ คนนี้เนี่ยก็หลับนอนกับสนมของดาวิดอีกสิบคนนะครับถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมสำหรับกษัตริย์เมื่อก่อนก็คงเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าเเขาบอกว่ากษัตริย์เนี่ยก็เป็นเจ้าของทุกสิ่งใช่ไหมครับดังนั้นการที่ลูกชายของกษัตริย์เนี่ยมาหลับนอนกับสนมคือมันเหมือนแบบเอาสมบัติพ่อไปแล้วก็ประจานในที่แจ้งนะครับ ต่อไปมีอะไรพี่ฆ่าน้องอย่าเพิ่งครับกลับไม่ทันอ่าพี่ฆ่าน้องพี่ข่มขืนน้องในที่สุดลูกชายดาวิดอับซาโลมนะฮะลูกชายเขาที่ไล่ฆ่าเขาเนี่ยนะฮะอับซาโลมก็ตายเหมือนกันนะฮะก็ ดาวิดเป็นคนฆ่าลูกตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเขาเรียกอะไรนะอับซาโลมก็ไล่ฆ่าดาวิดเนาะท้ายที่สุดก็สู้กันไปสู้กันมาดาวิดก็ต้องฆ่าลูกตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็น สิ่งที่มันเกิดจากการตัดสินใจบาปที่ที่ไม่ชอบธรรมของดาวิดนะท้ายที่สุดตระกูลดาวิดเนี่ยแม้ว่าพระเจ้าจะบอกว่าเป็นคนที่พระเจ้ารักมากๆนะ แต่ตระกูลของดาวิดก็กลายเป็นตระกูลเลือดไปนะครับแล้วก็บาปก็แน่นอนนำความวุ่นวายมาสู่ครอบครัวของดาวิดนะฮะ ข้อถัดไปได้เลยครับปาล์มก็คือข้อสามคือนำไปสู่ความอับอายแบบสาธารณะนะครับการทำบาปเนี่ยนะฮะเราทำบาปเรามักทำในที่เอ่อที่เรารู้คนเดียวหรือว่าทุกฝ่ายเป่าประกาศว่าเราทำบาป
รู้คนเดียว
เรามักรู้คนเดียวเนาะ มีใครทำบาปในที่แจ้งก็ไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะเอ่อเขาเรียกว่าทำบาปในที่เอ่อที่ไม่มีใครรู้แต่
ขอบคุณค่ะ
นำมาสู่ความอับอายได้นะครับ
อืม
จะยกภรรยาของเจ้าให้กับชายอื่นต่อหน้าต่อตาเขาจะหลับนอนกับภรรยาเจ้าตอนกลางวันแสกๆนะคำพูดของพระเจ้ากับดาวิดเนาะโอเคถัดไปนะครับเปิดประตูให้กับคำแช่งสาปนะครับ โอเค ความบาปเนาะที่เราทำเนี่ยเป็นการเปิดประตูและเชื้อเชิญความแช่งสาปมาสู่ตัวเราเองและก็ครอบครัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่มีใครชอบคำแช่งสาปหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราหรอกดังนั้นเราอย่า เชื้อเชิญมันเข้ามานะครับ มันจะมาเมื่อไหร่การทำบาปหนึ่งครั้งนะพี่น้องผมผมพูดสรุปเร็วๆนี้คือบางครั้งเนี่ยเราไปมองภาพบอกว่าโอ้ฉันทำบาปหนึ่งครั้งเนี่ยนะความเอ่อความไอ้พวกอย่างเงี้ยที่พูดไปเป็นสิ่งที่แย่เนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตของฉันนะนู่นนี่นั่น ถามว่าจริงไหมจริงแต่สิ่งที่จริงกว่าคือ การที่ เราทำบาปซ้ำซากถามว่าการทำบาปนั้นพระเจ้าทรงตัดสัมพันธ์ของเรากับบาปและพระเจ้าชำระชีวิตของเราให้สะอาดชอบธรรมบริสุทธิ์ถูกต้องไหมถูกต้องแต่เราเองในฐานะมนุษย์มักทำบาปซ้ำซากและการทำบาปซ้ำซากเนี่ยคือการที่เราเปิดเปิดปิดปิดอ่ะแล้วท้ายที่สุดเราจะเปิดหรือจะปิด เปิด เปิดเพราะเราด้านชากับบาปไปแล้วนะจิตสำนึกเราเริ่มไม่ทำงานพอเราทำบาปไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราโกหกจะโกหกจนชินจนกระทั่งเราไม่ได้มองว่ามันโกหกเป็นเรื่องผิดแล้วซึ่งซ้ำซากแบบนี้แหละคือสิ่งที่ นำคำแช่งสาปมาสู่ชีวิตของเรานะครับ โอเคขอจบลงตรงนี้นะฮะอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะครับที่ที่เป็นเรื่องราวจริงๆนะพี่น้องความหมายคือเขาเรียกว่ามีการวิจัยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะเอาเรื่องราวของครอบครัวของคุณโจนาธานเอ็ดเวิร์ดแล้วก็แม็กจุกนะสองคนเนี่ยนะครับมาเป็นการศึกษาเลยนะครับศึกษาเรื่องอะไรศึกษาในเรื่องของความบาปอย่างที่บอกว่าเขาเรียกว่าเป็นการเปิดประตูให้สู่ความบาปและความความบาปนั้นนำความแช่งสาปมาสู่ครอบครัวอย่างไรบ้างนะครับ โจนาธานเอ็ดเวิร์ดกับแม็กจูนะครับเป็นการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างสองครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงในศตวรรษเอ่อในช่วงปีศตวรรษ